สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ค่ะมาเจอเจอกับคุณครูกรวยค่ะ
คุณครูปาค่ะ
สัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วย ชุมชนน่าอยู่ หัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้นั่นก็คือ ร่วมใจดูแลรักษาชุมชนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนในวันนี้ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า ชุมชนแสนสุขค่ะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล ชุมชนของเราน่าอยู่ หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล
ร่วมใจดูแลรักษาชุมชน เด็กๆสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ คือเด็กๆอาจจะช่วยเหลือกันและกันในกิจกรรม การทำความสะอาด หรือเด็กๆอาจจะดูแลความสะอาดหน้าบ้านของเด็กๆก็ได้ค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนเช่นกันค่ะ หรือเด็กๆเคารพกฎระเบียบจะเป็นการช่วยให้ชุมชนน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้การเว้นระยะห่าง และก็การใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ ไม่เผาขยะเพราะเราเผาขยะก็จะเกิดมลพิษทางอากาศ ซึ่งเราต้องใช้อากาศในการหายใจร่วมกัน ดังนั้นเราไม่ควรจะเผาขยะนะคะ ทิ้งขยะแยกขยะให้ถูก ถังขยะที่คุณครูนำมามีกี่สีคะเด็กๆ มีห้าสี ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย ขยะติดเชื้อ แต่ละอย่างจะทิ้งแตกต่างกันยังไงมาดูกันค่ะเด็กๆ ถังขยะสีน้ำเงิน ก็คือขยะทั่วไป ของที่ใช้ก็คือกล่องโฟม ถุงพลาสติก กระดาษทิชชู่ ขยะพวกนี้ไม่สามารถย่อยได้ แต่ไม่เป็นอันตรายค่ะ ถังขยะใบสีเขียว เราเรียกว่า ขยะอินทรีย์ เป็นเศษผักผลไม้ สามารถนำขยะเหล่านี้มาทำเป็นปุ๋ยก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ถังขยะใบสีเหลือง เราเรียกว่า ถังขยะรีไซเคิล เช่น ถุงพลาสติก กระป๋องหรือว่าขวดแก้ว ขยะเหล่านี้นำมารีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ต่อได้ค่ะ ถังขยะสีแดง คือขยะอันตรายค่ะ เช่น ถ่านรีโมท ถ่านไฟฉาย หรือหลอดไฟ สเปรย์ฉีดฆ่าแมลง เราต้องแยกทิ้ง เพราะถ้าขยะเหล่านี้โดนความร้อนหรือเจออุณหภูมิที่สูงอาจจะระเบิดและเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะ ส่วนถังขยะใบสีส้ม คือขยะติดเชื้อ ส่วนใหญ่จะมาจากโรงพยาบาล เราต้องแยกทิ้ง เช่น หน้ากากอนามัย ชุด พี พี อี ที่คุณหมอสวมใส่ เข็มฉีดยา ขยะพวกนี้ต้องแยกทิ้งเพราะมีเชื้อโรคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเราร่วมใจดูแลรักษาชุมชน ชุมชนของเราก็จะสะอาดน่าอยู่ค่ะเด็กๆ บูรณาการทักษะวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์คำว่าชุมชน พยัญชนะต้นของคำว่าชุมชนคือตัวอักษรชอช้าง เด็กๆลองพูดสิคะ ชอช้าง เดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมๆกันค่ะ ชออุมอชุม ชอโอนอชน อ่านออกเสียงว่าชุมชน ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า
Community.
อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Community.
มีภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย ตัวแรกคือตัว C O M M U N I T Y อ่านว่า
Community.
แปลว่าชุมชนค่ะ
มาอ่านหนังสือกันเถอะค่ะเด็กๆ หนังสือที่เราจะอ่านกันวันนี้ นั่นก็คือแบบหัดอ่านตัวเลขค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆอ่านตัวเลขแปดค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ แล้วเด็กๆก็พูดตามคุณครูค่ะ เลขแปด ตัวสีเขียวคือเลขอะไรคะ เลขแปดอาราบิก เด็กๆลองพูดสิคะ เลขแปดอาราบิก ค่ะ ต่อมาคำอ่านนะคะ ปอแอดอแปด ปอแอดอแปด ตัวเลขสีแดงๆค่ะ อ่านออกเสียงว่าเลขแปดไทย เด็กๆลองพูดสิคะ เลขแปดไทย ต่อมาเรามานับจำนวนรูป รูปอะไรคะเด็กๆ รูปปลาใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นปลาอะไรเอ่ย ปลาปลากระเป้าใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนปลาปลากระเป้านะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า eight เด็กๆลองพูดสิคะ eight แปลว่าแปดค่ะ เลขแปดอาราบิกกับเลขแปดไทย ก็มีค่ามีจำนวนเท่ากันนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือตัวเลขด้วยนะคะ ครูจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ของวันที่แปดเดือนตุลาคมค่ะ มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง กาวค่ะ สอง กรรไกรนะคะ สาม ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เกมวงล้อค่ะ วงล้อหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะเด็กๆ ในเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วย วงล้อค่ะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ เรามาดูซิว่ามีรูปภาพอะไรกันบ้าง รูปแรกคือรูปโรงพยาบาลค่ะ รูปที่สองคือรูปบ้าน รูปที่สามคือรูปวัด รูปที่สี่คือรูปตลาด รูปที่ห้าคือรูปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวค่ะ เราจะใช้วิธีการทำก็คือใช้กรรไกรนะคะเด็กๆ กรรไกรนี้เป็นของมีคม เด็กๆใช้หรือว่าตัดนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ วิธีตัดนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดกระดาษ ให้เหลือขอบสีขาวค่ะ ตามรูป รูปสถานที่ที่เราได้นะคะ ให้เหลือสีขาวนิดนึงค่ะ ทำไมถึงให้เหลือสีขาวนิดนึง เพราะว่าถ้าเรามองสีขาวเราก็จะเห็นว่ามีความสวยงามค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ตัดกระดาษ ตามรูปภาพสถานที่ต่างๆแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนเราจะต้องมาทากาวค่ะ เด็กๆลองสังเกตในวงล้อนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีเขียว น่าจะเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ รูปวัดค่ะ แล้วก็ทากาวแล้วก็ติดกระดาษลงไปนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ วงกลมตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแดง น่าจะเป็นรูปทรง รูปทรงอะไรคะ รูปภาพอะไรดีนะ อืม ถ้าครูปวยหยิบรูปภาพบ้านมาใส่ ไม่ถูกต้องค่ะ จะเป็นโรงเรียนค่ะเวลาเด็กๆทากาวแล้วก็ติดนะคะ ก็ใช้มือกดกดกดเบาๆค่ะ อย่ากดแรงนะคะ ต่อมารูปนี้น่าจะเป็นวงกลมสีชมพู น่าจะเป็นรูปอะไรคะ เหมือนมีพุ่มไม้อยู่ ต้องเป็นรูปบ้านแน่เลยค่ะ เด็กๆ เด็กก็ทากาวนะคะ รูปบ้านค่ะ
ฝั่งนี้สีเหลือง สีเหลืองน่าจะเป็นอะไรนะ หรือว่าเป็นตลาดหรือว่าร้านค้า ถูกต้องไหมคะครูปาแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูก เออมีเหลือสองชิ้นก็ต้องเป็น
โรงพยาบาล
โรงพยาบา ล ก็ทากาว รูปโรงพยาบาลค่ะ รูปนี้ก็จะเป็นรูปตลาดหรือร้านค้านะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็ใช้ของเสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ รอกาวแห้งสักพักหนึ่งนะ ต่อมาเรามาทบทวนสถานที่ต่างๆในชุมชนค่ะเด็กๆ สถานที่ รูปนี้คือ คืออะไรนะคะครูปา
ตลาด
ตลาดต่อมาค่ะ
โรงพยาบาล บ้าน โรงเรียน วัด
ค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็พลิกกลับด้านหลังค่ะ เขียนชื่อเล่นของตัวเองด้วยนะคะนำชิ้นงานเกมวงล้อหน่วยชุมชนน่าอยู่มาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้เรียนเรื่องร่วมใจดูแลรักษาชุมชน สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บาย